ให้อีกแล้วนะครับสำหรับตัวรถครอบครัว นะครับ PPV 7 ที่นั่งนะครับฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับรถครอบครัว 7 ที่นั่งผ่อน 8,000 นะครับวันนี้มี 2 คันเลยนะครับ นะมี Mitsubishi Pajero นะครับคันซ้ายมือนะครับเป็นเบนซิน V6 LPG นะครับปี 15 นะครับราคา 415,000 บาทนะครับคันขวามือนะครับเป็น 2.5 ดีเซล นะครับเทอร์โบเดี่ยวปี 2012 ราคา 389,000 บาท สนใจคันไหนก็โทรเข้ามาได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้นะผมถ่ายต่อเนื่องเลยนะต่อจากคลิปที่แล้วที่เป็น Pajero เดี่ยว นะครับวันนี้ผมจับ Pajero 2 คันโฉมเดียวกันแต่คนละปีนะครับมาประชันกันเลย นะครับผมบอกก่อนเลยว่าคันหนึ่งนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน V6 คันหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 เทอร์โบเดี่ยว นะครับ นะหลายท่านอาจจะทราบดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเคยลงคลิปแยกไปแล้วนะวันนี้เอามา battle กันให้เห็นกันชัดๆนะครับว่าคันไหนนะน่าใช้และคันไหนจะเหมาะสมกับใคร นะครับต้องบอกว่าเป็นรถพร้อมใช้ทั้งคู่ นะครับทั้ง2คันนี้ นะเดี๋ยวผมเริ่มจากคันซ้ายมือนะครับคันแรกคันซ้ายมือ นะครับคันนี้คือ Mitsubishi Pajero 3.0 GT V6 นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเรียงนะครับติดแก๊ส LPG นะครับปี 2015 นะครับราคา 415,000 บาทนะครับราคา 415 คันนี้ไมล์ 190,000 นะครับปี 15 นะได้สีได้ปีนะคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล นะครับ 2.5 GT ตัวท็อปนะครับปี 2012 นะครับเป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวซื้อเงินสดไม่มี VAT นะครับไมล์ 97,000 นะครับราคาอยู่ที่ 389,000 บาท นะครับ FC ลองเลือกดูได้เลยนะครับว่าถูกใจคันไหนก็โทรเข้ามานะครับตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างนะครับ 062-640-7776 นะครับนี่ประชันกันแบบนี้จะสวยๆนะต้องบอกว่า ตัว SUV หรือว่าตัว PPV 7 ที่นั่งเนี่ยผ่อนประมาณ 7-8 พันนะครับไม่อยู่จริงนะครับ2คันนี้เลยนะครับแนะนำนะครับถ้าใครสนใจก็รีบโทรเข้ามาจองรถไว้ก่อนได้นะครับบัญชีจองรถก็เป็นบัญชีบริษัททอโต้ นะครับสวยทั้งคู่นะครับสวยทั้งคู่ นะครับคันแรกเป็นเบนซิน V6 นะครับถึงเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับข้อดีของเบนซินก็จะมีตรงที่ วิ่งไกลสบายนะยาวกำลังเครื่องเหลือนะครับเพราะเป็นเครื่องยนต์ V6 เบนซินนะแล้วคันนี้ก็ติดแก๊ส LPG ให้เรียบร้อยนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอน นะครับตัวสีสวยนะครับตัวสีคันนี้สวยนะครับได้เครื่องยนต์เบนซิน V6 นะครับพวงมาลัยด้านในก็จะเป็น full multifunction ซ้ายขวานะคันนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ full multi นะครับจะมีทั้งซ้ายและขวานะสามารถควบคุม entertainment หน้าจอได้นะครับฝั่งนี้เป็น cruise control นะครับคันนี้ปี 15 ก็ไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวแก๊สที่ติดมาให้นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับซอกประตูเนี่ยเดิม นะครับคันนี้ไมล์ 190,000นะครับคันนี้ไมล์ 190,000หน้าจอ touch screen นะครับ นะใช้งานง่ายมีกล้องแอร์เป็นออโต้นะครับแอร์เป็นออโต้นะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับสามารถปรับเป็น manual ได้นะครับบวกลบได้ นะครับเบาะภายในเป็นสีดำ นะคันนี้เบาะภายในเป็นสีดำนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่ภายในดำ นะครับสำหรับ V6 นะก็น่าใช้งานนะครับสำหรับใครที่จะไปวิ่งทัวร์รับผู้โดยสารนะนักท่องเที่ยวอะไรก็ใช้ได้นะภายในก็เป็นสีดำสวย นะครับแอร์ก็เป็น3ตอนนะเป็น3ตอนเหมือนกัน นะครับหน้ากลางหลังนะครับหน้ากลางหลัง นะครับติดฟิล์มรอบคันมีกันสาดให้เรียบร้อยนะครับตัวเบาะเป็นสีดำ นะคันนี้คือ 3.0 V6 นะถ้าเรียกง่ายๆก็คือเป็นเครื่องยนต์เบนซิน นะครับ 3,000 ซีซีนะครับ 6 สูบแถวเรียงนะครับเป็นเครื่องยนต์ไมเวกตรงรุ่น นะครับ V6 นะครับรถสวยๆเดิมๆนะครับคันนี้เลขไมล์190,000นะครับเลขไมล์190,000นะครับเป็นเครื่องยนต์ V6 ไมล์190,000ติดแก๊ส LPG ประหยัดน้ำมันราคา 415,000 บาท นะครับ 415,000 บาทนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัว Pajero 7 ที่นั่งคันนี้ นะ415 รถเดิมโครงสร้างเดิมประกันเครื่องเกียร์มีให้นะเบนซินติดแก๊สถ้าเผื่อถูกใจนะครับ415 ปี15นะครับคันถัดมานะครับ Pajero 2.5 GT นะครับคันนี้เป็นดีเซลเทอร์โบเดียวนะครับเครื่องยนต์เบนซินไม่มีเทอร์โบนะเครื่องยนต์เบนซินเป็น V6 ปกตินะครับเพราะฉะนั้น จะลากรอบได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับเวลาวิ่งไกลๆยาวๆเนี่ยแต่ว่าแค่ torque จะไม่ค่อยหนักเฉยๆมันจะไม่เหมือนเครื่องดีเซล นะครับ torque มันจะไม่ค่อยหนัก นะครับนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเบนซิน LPG 415 นะครับหรือจะเป็นดีเซล 2.5 เทอร์โบ นะครับคันนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวนะครับ เป็นรถราชการระดับสูงนะครับป้ายแดงมือเดียวสีสวยโครงสร้างเดิมประกันเครื่องเกียร์มีให้เหมือนกัน นะครับคันนี้เลขไมล์97,000 กิโลนะครับซื้อเงินสดไม่มี VAT นะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับใครอยากดูคันไหนนะครับ นะผมเอามา battle ให้เห็นกันชัดๆว่ารุ่นไหนน่าใช้ประกันสำหรับ V6 แล้วก็ดีเซลจริงๆโดดเด่นทั้งคู่นะครับมีความแตกต่างก็แค่ภายในนะครับสำหรับตัวดีเซลเนี่ยภายในเป็นสีเบจ นะภายในเป็นสีเบจ แค่นั้นเองภายในเป็นสีเบจหน้าจอเป็น touch screen เหมือนกันนะครับแล้วก็ติดวิทยุมาให้ นะครับมีแค่พวงมาลัยนะที่ไม่สามารถ control entertainment ได้แต่ล็อกความเร็ว cruise control มีให้ไฟหน้าเปิดปิด auto มีให้นะครับแล้วก็ระบบเกียร์ paddle shift มีให้เหมือนกัน นะครับคันนี้มีกล้องหน้ารถยนต์ให้เรียบร้อยนะครับ 2.5 GT Turbo เดี่ยวคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับภายในก็เป็นสีเบจสะอาดสะอาดแบบนี้ นะครับก็จะต่างจากตัวเครื่อง 3.0 V6 นะที่เป็นเบาะภายในดำนะประตูดำภายในดำเบาะเป็นสีดำ นะครับคันนี้ก็สวยๆสะอาดสะอาด clean clean นะครับสีนอกในสวยมาก นะครับสำหรับตัว Pajero ทั้ง2คัน นะครับ FC ลอง balance ดูได้เลยนะครับว่าถูกใจคันไหนนะครับแล้วก็โทรเข้ามานะครับที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับผมบอกเลยว่าทั้ง2คันนี้ สวยสุดจัดทั้งคู่ นะครับรถที่ทอโต้นะครับผมบอกเลยว่าการันตีโครงสร้างนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับนี่วันนี้2คันนี้ปาเจโร่นะครับเดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคันซ้ายนะสีเข้มนะครับเป็น 3.0 V6 เครื่องไมเวกนะครับปี 15 ไมล์190,000ราคา 415 นะครับคันนี้นะ 415 ไมล์190,000นะครับเป็นเบนซิน V6 ติดแก๊ส LPG คันนี้เป็นรถบ้านป้ายแดงมือเดียวเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 เทอร์โบเดี่ยวไมล์97,000นะครับแต่ว่ารถเป็นปี 12 นะครับราคาก็เลย drop ลงมาอยู่ที่ 389,000 บาทนะครับใครสนใจคันไหนก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับขอบคุณครับ